เห็นแวบๆเหมือน ขวัญหวานใจมา
มาครับแต่ไม่รู้อยู่ไหนยังไม่เจอเลยน่าจะแถวๆนู้นมั้งครับ
ทำไมไม่ให้ซื้อดูอะคะพี่
อ้าวมีฟรีแล้วก็เอาฟรีก่อนสิ <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นก็รอบสื่อก็มาดูกันไม่มันก็ไม่มีอะไรครับ
ป้องเป็นคนชวนน้องมาเองเลยหรือเปล่าคะพี่
ครับก็บอกถ้าว่างก็มาดูกัน
พี่ป้อง <laughs> มันมีข่าวมันมีคนเล่ามาว่าพี่ป้อง
คนที่ใครเนี่ย
ไปงานที่ ยานภาคอีสานแล้วพี่ป้องก็ไปนอนโรงแรมแล้วก็เหมือนพาน้องผมสั้นขึ้นห้องน้องแบบรู้สึกจะมัธยมด้วยพี่ป้อง
โอ้โห ไม่มีเลยครับเพราะว่าก็ไม่ได้ไปทางอีสานนานแล้วเนาะ
ได้ไปอุบลไหมคะ
ไม่ได้ไปนะครับ ไม่มีอะไรอย่างนี้ถึงไปก็ไม่ได้มีครับแต่ว่าผมสั้นมัธยมแล้วไม่รู้ด้วยว่า ไม่รู้ตอบอะไรไม่มีครับ
ล่าสุดไปเมื่อไหร่
มันจำไม่ได้มันนานจนจำไม่ได้ครับ
เขาบอกไปงานเปิดเซ็นทรัลที่อุบลในวันนั้นแล้วก็ตอนกลางคืนก็พัก
หลายเดือนอยู่ ไม่มีครับ จบ
แล้วงานเซ็นทรัลที่อุบลเราไม่ได้ไป
จำไม่ได้อ่ะถ้าไปก็คงนานมากครับ
เขาบอกว่าพอน้องลงมาแล้วก็
ไม่จบอีกไม่มีครับไม่มีอะไรครับจบไม่มีครับไม่เคยทำอย่างนั้นครับ
กลัวข่าวแบบนี้จะทำให้ภาพลักษณ์เราเสียไหมคะพี่ป้อง
ก็ มันก็ไม่ดีอยู่แล้วเนาะครับ
กลัวน้องกลัวแก้วเข้าใจผิดไหมคะพี่
ก็ไม่นะฮะเพราะว่าบางทีได้ยินข่าวอะไรมาก็มาคุยกันก่อน
พอมีข่าวแบบนี้จะไปคุยกับน้องแก้วไหมครับอธิบายเขารู้ก่อนอ่านข่าวไหมพี่
ข่าวจริงมันมีเยอะนะมีมาตั้งนู้นตั้งนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าถามก็ตอบได้ครับมันมีอะไรครับ
แย่ไหมพี่ป้องเพราะว่าปกติข่าวอะอย่างนี้ก็เยอะแต่ประมาณว่าอันนี้คือเด็กมัธยม
มันไม่มีอยู่แล้วก็เลยไม่รู้จะแย่ทำไมมันไม่มีครับไม่มีอะไร
ท้อไหมครับเจอแต่ข่าวนี้
เฉยๆเพิ่งรู้
พี่ว่าทำไงดีให้ข่าวนี้มันแบบหายไปดีคะ
หยุดถามสิ เพราะมันไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลย
แล้วเจอข่าวแบบนี้นี่ต้องอธิบายทุกรอบเลยไหมคะ
นั่น ไม่หรอกครับก็มันก็มีเยอะนะตั้งแต่ที่เป็นปีเราคบมาปีกว่าเกือบ2เลยใช่ไหมฮะก็มีข่าวนู่นข่าวนี่ทั้งตัวผมทั้งตัวน้องอะไรเงี้ยน้องก็นิดหน่อย <laughs> ครับก็บอกเขาสอนเขาว่าอะไรเงี้ยถ้าได้ยินอะไรมาก็มาคุยกันก่อนหรือแบบมีอะไรก็คุยกันดีแบบว่าถ้ามานั่งตามแก้ทุกอย่างมันก็ คงคบกันรอดยากอะไรเงี้ย
มีกระเทือนถึงจิตใจน้องบ้างไหมคะบางข่าว
ผมไม่รู้เหมือนกันนะคงมีบ้างครับ